สวัสดีครับ
你好，先生。
ตอนนี้เรามาเที่ยวประเทศจีนที่เมืองเซี่ยงไฮ้ครับ
现在我们在上海参观中国。
ตอนนี้ตรงกับวันชาติจีนพอดีเลย
现在恰逢中国国庆节。
ที่เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่สวยมากๆครับ
上海是一个美丽的城市。
ผู้คนให้การต้อนรับดีมากๆ แล้วก็ดูเป็นมิตรมากๆครับ
人们很热情，看起来很友好。
ขอบคุณพี่น้องชาวจีนมากๆครับ ที่ให้การต้อนรับดีมากๆครับ
非常感谢中国兄弟姐妹的热情款待。
不用谢不用谢
ไม่เป็นไรขอบคุณ
อ่า นะฮะ เราก็มาเที่ยวเมืองจีนนะ ตอนนี้เป็นวันชาติจีนนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มานั่งรอเครื่องซักผ้า ตอนนี้อยู่ข้างล่างของโรงแรมนะ เป็นแคนทีนนะ โรงอาหาร แล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วย ก็มาเที่ยวเมืองจีนนะ ก็เป็นเวลา สามสี่ วันแล้วล่ะ มาเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้นะฮะ ก็พกเครื่องนี้นะฮะ มาช่วยได้ได้เยอะเลยนะฮะ เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษนะฮะ ก็ใช้เครื่องนี้เลย แอด wisoodkrub นะ ของแท้ต้อง แอด wisoodkrub เครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะผม ส่วนใหญ่ก็ทักทายเข้ามาได้ครับผมครับ ของแท้ต้อง แอด wisoodkrub นะครับ พามาเที่ยวจริงๆเลยนะฮะ ก็คุยกับตมอะไรได้ปกติ ตัวนี้สามารถออฟไลน์ได้ถึง สิบหก ภาษานะ ทั่วโลกเลย อ่า หลักของโลกนะ แล้วก็แปลได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ภาษาทั่วโลกนะ ออนไลน์นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ภาษาทั่วโลกเลยนะครับผมครับ สมมติว่าเราเจอเพื่อนนะฮะ เจอคน อ่า เจอเพื่อนอังกฤษอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อังกฤษอเมริกา แล้วก็พูดได้เลย ก็แค่แบบคลิกเลือกภาษาแล้วก็พูดได้เลยฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ประเทศจีนครับ มาเที่ยวที่เมืองเซี่ยงไฮ้
Hello, we are in China now, and we are here to travel to Shanghai.
อ่ะก็จะประมาณนี้ฮะ คนอังกฤษก็กดปุ่มนี้พูดมาได้เลยนะฮะ โอเค you are welcome
ค่ะ ยินดีค่ะ
อ่า ประมาณนี้นะครับผมครับ ก็ของแท้ต้องแอด wisoodkrub เท่านั้นนะครับอ่า
非常感谢中国兄弟姐妹的热情款待。
เครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะ กับแอด wisoodkrub ครับผมครับ บ๊ายบาย